นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง สวัสดีครับนะครับ พบกับผมนะฮะ ดร.หนุ่ย Strategic Man นะครับ ในรายการ Strategic Man ความสุขและความสำเร็จเริ่มต้นที่นี่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 26 มิถุนายนนะ 2567 นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ 5 บทเรียนทรงคุณค่าที่คุณสามารถเรียนรู้จากจักรพรรดิโรมันนะฮะที่มีพระนามว่า Marcus Aurelius นะฮะก็ขอเข้าสู่เนื้อหาเลยด้วยกันนะสำหรับเรื่องราวในเช้าวันนี้นะฮะ มีคำกล่าวนะฮะอยู่ประโยคหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีเลยนะครับคิดว่าเป็นคำพูดที่พูดกันบ่อยมากเลย ประโยคนี้คืออะไรฮะ ประโยคนี้ก็คือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นครับนะเพราะว่าประสบการณ์ของผู้อื่นเนี่ยมันพิสูจน์มาแล้วว่ามัน work หรือไม่ work ดังนั้นมันจึงเป็นเหมือน shortcut นะฮะคือแบบว่าเราอาจจะไม่ต้องเราไม่จำเป็นจะต้องไปลองผิดลองถูกทำด้วยตัวเองนะเราก็เอาประสบการณ์ของคนอื่นเนี่ยที่เขาลองทำมาแล้วว่ามันใช้ได้หรือว่ามันใช้ไม่ได้เนี่ยเอามาปรับใช้กับชีวิตเราคือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกก็คือเราควรที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ผู้อื่นนั่นเอง วันนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะเป็นการคุยเกี่ยวกับประสบการณ์นะฮะแต่ว่าประสบการณ์ที่ผมจะเอามาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆในวันนี้นะฮะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาเลยนะฮะเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ได้จากบันทึกนะฮะของจักรพรรดิโรมันที่มีพระนามว่า Marcus Aurelius ซึ่งเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มากเลยแห่งจักรวรรดิโรมันโบราณนะครับท่านอาจจะบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะว่าจักรพรรดิมาคัสเนี่ยเป็นใคร คือถ้าเกิดท่านเคยดูหนังนะเรื่อง The Gladiator ที่เป็นหนังสมัยจักรพรรดิโรมันแล้วมีนักต่อสู้ออกมาสู้ในโคลิเซียมนะฮะนะซึ่งหนังเรื่องนี้นำแสดงโดยรัสเซลโครว์นะครับก็จะรู้จักจักรพรรดิองค์นี้ดีเพราะว่า จักรพรรดิมาคัสเนี่ยก็จะปรากฏตัวในฉากแรกๆของหนังเรื่อง The Gladiator เลยคือฉากที่ แม่ทัพเนี่ยนะฮะรัสเซลโครว์เนี่ยได้นำทัพต่อสู้ ทัพของจักรวรรดิโรมันเนี่ยต่อสู้กับคนเถื่อนที่เป็นคนเยอรมันเพื่อแย่งชิงดินแดนนะตอนนั้นจักรพรรดิมาคัสเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาในหนังเรื่องนั้นในช่วงแรกๆของหนังเรื่อง The Gladiator ในสมัยที่จักรพรรดิมาคัสเนี่ยเขาปกครองจักรวรรดิโรมันเนี่ยเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน5จักรพรรดิที่ดีที่สุดในจักรวรรดิโรมันนะเพราะว่าจักรวรรดิโรมันเนี่ยมีจักรพรรดิมากมายหลายพระองค์นะฮะบางพระองค์ก็แปลกๆบางพระองค์ก็ดีนะแต่ที่ได้รับการยกย่องเนี่ยจะมีจักรพรรดิอยู่5พระองค์นะซึ่ง Marcus Aurelius เนี่ยก็เป็นหนึ่งในจักรพรรดินะท่านนั้นนะฮะในระหว่างรัชสมัยของจักรพรรดิมาคัสเนี่ยท่านก็ได้เขียนบันทึกไว้ นะในการใช้ชีวิตในการที่จะปกครองจักรวรรดิเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรเรียนรู้อะไรก็เป็นบทเรียนชีวิตนะที่จักรพรรดิองค์หนึ่งซึ่งยิ่งใหญ่มากในยุคจักรวรรดิโรมันโบราณเนี่ยก็ได้เขียนบันทึกไว้ไอ้บันทึกของจักรพรรดิมาคัสเนี่ยก็มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Marcus Aurelius Meditations นะฮะซึ่งตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับการทำสมาธินะก็ไม่ใช่นะพออ่านแล้วดูเนื้อหาสาระแล้วก็เป็นเรื่องของเรื่องราวต่างๆในชีวิตสิ่งที่เรียนรู้ในฐานะที่จักรพรรดิมาคัสเนี่ยท่านเป็นจักรพรรดิโรมันที่ยิ่งใหญ่นะท่านก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ต่อพวกเรานะต่อผู้คนเพราะว่าจักรพรรดิโรมันเนี่ยมองอะไรที่เป็นสัจธรรมซึ่งมันเป็นประโยชน์มากเลยคราวนี้ไอ้หนังสือเล่มนี้นะหนังสือที่มีชื่อว่า Marcus Aurelius Meditation เนี่ยนะฮะก็ถูกนำมาเรียบเรียงโดยนะโรบินวอเตอร์ฟิลด์นะโรบินวอเตอร์ฟิลด์เนี่ยเป็นใครก็เป็นนักเขียนชื่อดังชาวอังกฤษหนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงภูมิปัญญานะภูมิปัญญาของจักรพรรดิ Marcus Aurelius นะที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตในฐานะจักรพรรดิโรมันนะซึ่งไอเนื้อหาที่อยู่ในบันทึกเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในเรื่องการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้จิตใจ นะรวมไปถึงการสร้างความสุขให้กับชีวิตด้วยดีไหมฮะนี่ก็คือเราได้เรียนรู้ประสบการณ์ของคนที่เป็นจักรพรรดินะอาณาจักรจักรวรรดิโรมันที่ยิ่งใหญ่ที่ในสมัยนั้นเนี่ยโอ้โหมีอำนาจครอบครองไปเกือบครึ่งโลกเลยนะจักรวรรดิโรมันเนี่ยพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยบทเรียนที่1ครับเราไม่สามารถควบคุมอะไรในโลกนี้ได้เลยสิ่งเดียวที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือตัวเราเองนี่คือบทเรียนแรกของบันทึกของจักรพรรดิ Marcus Aurelius นะฮะจักรพรรดิมาคัสเนี่ยพระองค์บอกว่านะพระองค์พบว่าเมื่อจิตใจของพระองค์เนี่ยนิ่งนะพระองค์ก็ได้เรียนรู้ว่าตัวพระองค์เองเนี่ยคือทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นก็มาทบทวนว่าเฮ้ยการที่ใครๆมองว่าตัวพระองค์เนี่ยเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิโรมันนะซึ่งดูเหมือนว่าจะควบคุมอะไรได้ทุกสิ่งแต่พระองค์ทรงพบว่าจริงๆแล้วพระองค์ไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้เลยถึงแม้ว่าจะเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันนั้นยิ่งใหญ่นะมีเพียงสิ่งเดียวที่พระองค์ควบคุมได้ก็คือตัวของพระองค์เองเห็นไหมฮะก็คือเราเนี่ยไม่สามารถควบคุมอะไรในโลกนี้ได้นะทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแม้กระทั่งตัวเราแต่ว่าตัวเราเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้อย่างอื่นเราควบคุมไม่ได้นี่คือคนที่เป็นจักรพรรดิโอ้ยิ่งใหญ่มากก็ยังออกมาสรุปว่ามีเพียงตัวเราเนี่ยแหละที่เราสามารถควบคุมได้นะสิ่งอื่นๆรอบตัวเราเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยและมีที่สุดยอดที่สุดเนี่ยที่จักรพรรดิมาคัสเนี่ย พระองค์ทรงบอกก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่นอกเหนือจากการควบคุมนะฮะก็คือการควบคุมตัวเองเนี่ยมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถควบคุมได้สิ่งนั้นคืออะไรครับความเป็นปัจจุบันครับนะฮะหรือว่า present moment นั่นเองนี่คือสิ่งที่จักรพรรดิโรมันโบราณบอกไว้ก็คือสิ่งที่เราควบคุมได้คือตัวเราและเวลาณปัจจุบันคือเวลาที่เรามีสติเวลาที่ท่านกำลังฟังผมไลฟ์อยู่เนี่ยนะฮะมันคือ present moment นะที่เราสามารถควบคุมมันได้ดีที่สุดนะฮะเราไม่สามารถควบคุมอดีตหรือว่าอนาคตได้อดีตเนี่ยเราต้องปล่อยวางมันครับสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือสิ่งเดียวที่เราทำได้กับอดีตก็คือการเรียนรู้จากมันใช้ประโยชน์จากมันจักรพรรดิมาคัสเนี่ยเขากล่าวว่าถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยสูญเสียปัจจุบันก็หมายถึงว่าเขาสูญเสียชีวิตที่มีอยู่นะเพราะว่าเวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เนี่ยมันคือเวลาณปัจจุบันเท่านั้นถ้าเกิดเราสติหลุดเราไม่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยเราเหมือนกับว่าเราสูญเสียชีวิตเราไปนะเพราะว่านี่คือโมเมนต์ที่เราดำรงอยู่นั่นเองนะคือปัจจุบันเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมตัวเรานะและควบคุมเวลาณปัจจุบันนี่คือสิ่งที่จักรพรรดิโรมันผู้ยิ่งใหญ่ได้กล่าวไว้นะฮะชีวิตยืนยาวหรือชีวิตที่แสนสั้นนั้นไม่สำคัญเลยซึ่งสิ่งที่สำคัญคือชีวิตณปัจจุบันเห็นไหมฮะเราจะอายุยืน200ปีถ้าเกิดเราไม่เข้าถึงคุณค่าหรือว่าความสวยงามของณปัจจุบันขณะจิตได้เนี่ยชีวิตเราไร้ค่าทันทีนี่คือสิ่งที่ มาคัสนะจักรพรรดิมาคัสได้กล่าวไว้นะฮะเขาบอกว่าคนทุกคนมีปัจจุบันที่เท่ากันทุกคนสามารถใช้ประโยชน์จากเวลาปัจจุบันโปรดจำไว้ว่าเราแต่ละคนมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันเท่านั้นนะนี่คือคำพูดของจักรพรรดิมาคัสนะฮะเราไม่สามารถเปลี่ยนโลกหรือว่าเปลี่ยนคนอื่นสิ่งเดียวที่คุณสามารถเปลี่ยนได้ก็คือตัวคุณเท่านั้นนะครับนี่คือบทเรียนที่1นะครับควบคุมมันให้ดีนะฮะถ้าเกิดท่านควบคุมมันได้ชีวิตท่านก็จะยอดเยี่ยมมากบทเรียนที่2ที่จักรพรรดิโรมันนะฮะจักรพรรดิมาคัสเนี่ยท่านได้บอกไว้ก็คือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในจิตวิญญาณหรือว่าจิตใจของคนอื่นจักรพรรดิมาคัสพูดถึงเรื่องนี้ว่าคือพูดง่ายๆเนี่ยคนส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่อยากจะรู้เรื่องชาวบ้านนะครับเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยชอบรู้เลยชาวบ้านเขาใครจะไปออกเดทกับใครนะฮะดาราคนไหนกำลังคบกันนะหรือว่ากำลังเลิกกันนะหรือว่าชาวบ้านเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะและอื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่เรื่องของตนเองเนี่ยคนเราเนี่ยชอบรู้กันจังนะฮะที่สุดๆไปกว่านั้นนะฮะคนเราชอบที่จะวิจารณ์การตัดสินใจของคนอื่นชอบเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นๆเช่นฉันดีกว่าเธอนะเธอแย่กว่าฉันอะไรประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณก็คือการสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของตนเองเห็นไหมฮะนี่ก็คือการแปล ตีความนัยยะที่จักรพรรดิมาคัสพระองค์ได้บอกไว้ก็คือเฮ้ยอย่าไปสนใจเรื่องชาวบ้านเลยสิ่งที่คุณจะควรจะสนใจอ่ะหันมาสนใจจิตใจของตัวเองดีกว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะกว่าการที่จะไปสนใจเรื่องชาวบ้านการสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของตนเองน่าจะดีกว่าไปเสียเวลาสนใจเรื่องในจิตใจของคนอื่นๆเพราะการรู้เรื่องของคนอื่นๆไม่ได้ช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนกับเวลาเราไปทำงานเนี่ยเราก็จะเห็นว่าก็จะมีวงนินทาเรื่องของชาวบ้านนะแล้วคนส่วนใหญ่พวกเนี้ยชีวิตไม่ค่อยก้าวหน้าหรอกนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาส่วนใหญ่ไปสนใจเรื่องของชาวบ้านไงเรื่องของตนเองนะฮะไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะอะไรรู้ทุกเรื่องยกเว้นงานในหน้าที่เป็นที่ต้องการของทุกที่ยกเว้นที่ทำงานนี่แหละก็คือสิ่งที่เราไปสนใจของเรื่องของชาวบ้านมากเกินไปนี่คือบทเรียนที่2ครับมาดูบทเรียนต่อไปนะฮะบทเรียนที่3ครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้นะฮะล้วนแล้วแต่มีเหตุผลมีที่มาที่ไปเสมอนี่คือประสบการณ์ของจักรพรรดิมาคัสนะฮะในบันทึกของจักรพรรดิมาคัสเนี่ยเขาได้พูดหลายสิ่งที่สามารถสรุปเป็นคำพูดได้ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นด้วยเหตุผลเราไม่สามารถควบคุมสิ่งใดๆได้นอกจากตัวเราในเมื่อเราไม่สามารถควบคุมสิ่งใดๆที่นอกเหนือไปจากตนเองได้ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยก็เป็นผลผลิตมาจากการกระทำของเราตั้งแต่อดีตจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่จักรพรรดิมาคัสเขาพูดนะฮะจักรพรรดิมาคัสเนี่ยเขาท่านเน้นเป็นพิเศษว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยล้วนแล้วแต่มีที่มาที่ไปอาจจะเป็นว่าจากบุคคลที่เราเคยรู้จักนะหรือว่าจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งหน้าเลยแต่ที่สำคัญอันนี้ฟังให้ดีนะฮะตรงนี้แต่ที่สำคัญเราสามารถใช้ปัญญาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้แล้วทำมันให้ดีขึ้นในวันนี้และในอนาคตได้นะฮะนี่คือสิ่งที่จักรพรรดิมาคัสเนี่ยเป็นคนที่ 2-3 พันปีที่แล้วเนี่ยท่านได้เรียนรู้แล้วก็เขียนไว้ในบันทึกนะฮะผมก็เอามาเล่าให้ฟังถ้าคุณเข้าใจความหมายของประโยคที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะก็จะทำให้จิตใจของคุณเนี่ยสงบและใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจมากขึ้นมันยังไงคือถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยเราก็จะทุกข์ทนต่อมันพอเราทุกข์ทรมานต่อสิ่งที่เราไม่ยอมรับเนี่ยจิตใจเราก็จะว้าวุ่นจิตใจเราก็จะเป็นทุกข์เมื่อจิตใจเราว้าวุ่นจิตใจเราเป็นทุกข์จิตใจก็ไม่สงบเราก็ไม่สามารถเข้าถึงความสุขของชีวิตได้นี่คือสิ่งที่จักรพรรดิมาคัสเขาบันทึกไว้บทเรียนที่4ครับจิตใจของคุณเนี่ยสามารถเยียวยาตัวมันเองได้จักรพรรดิมาคัสเนี่ยเขากล่าวไว้ในบันทึกเขาว่าไม่มีสถานที่ใดที่สงบสุขมากไปกว่าจิตใจของมนุษย์ครับการเข้าถึงความสงบของจิตจะทำให้หลุดจากปัญหาทั้งปวงคราวนี้มันมีงานวิจัยอันหนึ่งนะฮะงานวิจัยเนี่ยเขาเปิดเผยว่าผู้คนในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้จ่ายเงินประมาณ 5-10% ของรายได้ต่อปีนะเพื่อวันหยุดพักผ่อนทุกปีมันเกี่ยวอะไรกับสิ่งที่จักรพรรดิมาคัสพูดไอ้ข้อมูลสถิติเนี่ยมาสะท้อนให้เห็นว่าผู้คนเนี่ยซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นในประเทศสหรัฐอเมริกาหรอกผู้คนทั้งโลกเนี่ยมักจะต้องการช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งในการพาตนเองไปอยู่ในสภาวะที่ห่างไกลจากปัญหาหรือว่าชีวิตประจำวันที่ยุ่งเหยิงคล้ายกับว่าคนเราเนี่ยต้องการดีท็อกซ์ชีวิตจิตใจจากปัญหาที่ถาโถมเข้ามาในแต่ละวันของชีวิตเหมือนคล้ายๆเวลาเราโอ้โหเจอปัญหาอะไรรุมเร้านะแล้วก็คนนั้นก็มาจุกจิกจุกจิกเนี่ยเราก็บอกเลยว่าเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวขอเวลาไปนั่งเงียบๆสักพักนึงเว้ยชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกินตอนนี้เนี่ยแหละก็คือสิ่งที่จักรพรรดิมาคัสท่านบอกก็คือบางครั้งเนี่ยเราต้องมีเวลาที่จะกลับเข้ามาสู่จิตใจของเรานะเพื่อมาทบทวนว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตมันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะเมื่อเราทบทวนแล้วกลับเข้ามาหาตัวเองเนี่ยเราจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเรารู้ว่าเหตุผลอะไรที่มันทำให้เราเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะนำมาสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนี่คือสิ่งที่จักรพรรดิมาคัสเขาต้องการท่านต้องการบอกมีอีกคำหนึ่งนะที่จักรพรรดิมาคัสเนี่ย ท่านได้พูดนะก็คือความสงบในจิตใจก็คือการกลับเข้าสู่ความสงบของจิตใจจะทำให้เพิ่มพลังชีวิตและพร้อมที่จะกลับไปต่อสู้ในโลกตามปกติได้อย่างมีประสิทธิภาพผมฟังคำพูดคำนี้นะฮะผมรู้สึกเลยว่าคือการที่เป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันเนี่ยโอ้โหมันคงวุ่นวายน่าดูครอบครองอาณาเขตไปทั่วโลกหลายทวีปเลยนะฮะมีผู้คนหลายล้านคนที่อยู่ภายใต้จักรวรรดิโรมันเพราะฉะนั้นชีวิตของท่านเนี่ยคงจะปวดหัวน่าดูมีเรื่องเข้ามาให้คิดให้แก้ปัญหาแทบจะทุกนาทีท่านก็เลยต้องบอกว่าเฮ้ยต้องบางครั้งต้องกลับเข้าสู่ความสงบของจิตใจเพราะถ้าเกิดว่าจักรพรรดิมาคัสเนี่ยปล่อยให้เรื่องราวของจักรวรรดิโรมันเข้ามาพัวพันวุ่นวายอยู่ในจิตใจของท่านตลอดเวลาเนี่ยผมว่าท่านคงจะปวดหัวแน่นะฮะเพราะนั้นก็คือท่านก็เรียนรู้ว่าเฮ้ยบางครั้งต้องกลับเข้าสู่ความสงบของจิตใจนะกลับก็มาสู่จิตแท้ของเราสู่ความสงบนะเมื่อเรากลับมาสู่จิตแท้สู่ความสงบของเราเนี่ยเราก็จะเคลียร์ไอ้เรื่องราวที่มันปวดหัวเหมือนเราดีท็อกสารพิษออกไปเมื่อจิตใจเรากลับมาสู่ความสงบเนี่ยพลังชีวิตมันก็จะเพิ่มขึ้นนะพอพลังชีวิตเพิ่มขึ้นท่านก็พร้อมกลับไปสู่การบริหารจัดการจักรวรรดิโรมันอันยิ่งใหญ่ต่อไปนะนี่คือสิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่อยู่ในบันทึกของจักรพรรดิมาคัสนะฮะหรือว่านะอีกนัยยะหนึ่งของคำกล่าวของจักรพรรดิมาคัสก็คือคนเราทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องทำความรู้จักตัวเองให้ดีฮะและการได้กลับเข้าสู่ความสงบของจิตเป็นวิธีการทำความรู้จักตัวเองที่ดีที่สุดเป็นการทำความรู้จักกับตนเอง นะหรือว่าเหมือนเป็นการดีท็อกเนี่ยจิตใจให้มีพลังมากขึ้นนะฮะคือล้างสารพิษความคิดแย่ๆความคิดลบๆเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ล้างนะในจิตใต้สำนึกเราจะเต็มไปด้วยพลังลบๆเต็มไปเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับเข้าสู่จิตแท้ทำให้จิตใจสงบแล้วก็มานั่งทบทวนแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ไอ้ความลบๆเนี่ยออกไปเหมือนการดีท็อกเอาล่ะมาถึงบทเรียนที่5นะฮะบทเรียนที่5ครับคุณคิดว่าชีวิตคุณแย่ชีวิตคุณก็จะแย่ตลอดทั้งบันทึกของจักรพรรดิมาคัสเนี่ยเขามีแนวความคิดมีคำพูดที่ปรากฏบ่อยมากเลยในบันทึกเขาบอกว่าไม่มีสิ่งใดภายนอกตัวคุณที่จะทำให้คุณเป็นคนแย่ลงหรือพาคุณไปอยู่ในสถานการณ์แย่ๆมีเพียงตัวคุณเท่านั้นแหละที่สามารถกำหนดได้ว่าคุณจะได้รับประสบการณ์อะไรในชีวิตนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราอนุญาตให้มันเกิดขึ้นนะนี่คือนัยยะที่จักรพรรดิมาคัสเขาได้บันทึกไว้จากประสบการณ์ของตัวพระองค์เองนะเพราะฉะนั้นหากคุณตัดสินใจว่าจะไม่รู้สึกขุ่นเคืองจากความคิดแย่ๆที่ผู้อื่นมีต่อคุณเนี่ยคุณก็สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้โดยไม่ถูกสิ่งนั้นน่ะมาทำลายหรือมาทำให้เราหงุดหงิดหรือว่าทำให้เราอารมณ์เสียขุ่นเคืองยกตัวอย่างเช่นเอาตัวอย่างแบบชีวิตจริงเลยในโลกโซเชียลเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยหรือว่าไม่ใช่คนทำคอนเทนต์ก็ตามจะต้องเจอนะนั่นก็คือคอมเมนต์แย่ๆในโซเชียลมีเดียถ้าเกิดเราไม่มีวิธีการจัดการหรือไม่มีการปรับ mindset ที่ถูกต้องเกี่ยวกับคอมเมนต์พวกนี้นะเราจะหงุดหงิดมากเลยนะมาคอมเมนต์แบบแย่ๆนะสมมติว่าเราตั้งใจทำอะไรดีๆเลยเนี่ยก็มีคอมเมนต์ว่าอย่างงู้นอย่างนี้พอเราฟังแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีสติพอเราไม่ตั้งสติดีๆนะเราจะถูกไอ้คอมเมนต์ลบๆเนี่ยดึงดูดเข้าไปแล้วเราก็จะรู้สึกไม่ดีอะไรกับมันประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็คือหากเราไม่มีจัดการที่ดีเราก็จะไม่ต้องไปเสียเวลาหงุดหงิดกับไอ้คอมเมนต์แย่ๆพวกนั้นเราก็ต้องรู้จักจัดการกับมันนะอาจจะเฮ้ยเห็นมันไม่ดีเราไม่อ่านเลยดีกว่าหรือว่าถ้าเกิดจะอ่านเนี่ยก็ศึกษาดีๆว่าเฮ้ยมองอีกมุมนึงนะเนี่ยผมอย่างผมเนี่ยเจอประจำนะมีคนมาคอมเมนต์แย่ๆเนี่ยตอนแรกก็แน่นอนเรารู้สึกไม่ชอบแต่ว่าเราก็บอกตัวเองเฮ้ยเขาแสดงว่าเขาอ่านสิ่งที่เราเขียนนะเขาฟังคอนเทนต์ที่เราทำเขาดูคลิปที่เราทำนั่นหมายความว่าต้องขอบคุณเขานะพอเขาเห็นแล้วเขารู้สึกยังไงนะมันก็เป็นสิทธิของเขาเนี่ยพอเราทำความเข้าใจอย่างนี้นะเรายอมรับความเป็นจริงของโลกนะเราก็จะไม่รู้สึกแย่กับสิ่งนั้นเรากลับรู้สึกขอบคุณอีกที่เขามาดูคอมเมนต์เรามาดูคอนเทนต์เรานะเนี่ยคือวิธีการที่เราจะจัดการ กับสิ่งต่างๆ ถ้าเกิดเราจัดการได้ การที่เราจัดการดีหรือไม่ดี มันก็เหมือนกับว่าเราอนุญาตหรือไม่ให้อนุญาตให้เราเกิดความรู้สึกแย่ๆนั่นเอง นี่คือนัยยะสิ่งต่างๆที่กำลังดูเหมือนไม่ดี หรือมีผู้คนทำร้ายความรู้สึกของคุณผลักไสคุณและปฏิบัติไม่ดีกับคุณ แต่ถ้าคุณตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้มันเข้าถึงตัวคุณ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำอะไรคุณไม่ได้นะ เหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างเรื่องคอมเมนต์แย่ๆนะ ซึ่งสิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นในชีวิตเราตลอดเวลาไม่ใช่เฉพาะในโลกโซเชียลมีเดีย ในชีวิตทุกๆวันเนี่ยในการดำรงชีวิตไปเนี่ยเราต้องเจอกับคนแย่ๆที่ทำสิ่งแย่ๆกับตัวเรา อันนี้เราจะอนุญาตให้ไอ้ความรู้สึกนั้นมันมาทำร้ายเราหรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับเรานะฮะ เราปล่อยให้มันทำร้ายได้ หรือจะดีท็อกมันออกไป คุณจะลำบากแต่ก็ไม่ถูกทำลาย คุณจะสามารถเดินต่อได้ มีจิตใจที่เข้มแข็ง และกล้าที่จะก้าวต่อไป เอาละครับ นี่คือ 5 บทเรียนนะฮะ จากประสบการณ์ของจักรพรรดิ Marcus Aurelius นะ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิโรมันโบราณนะ ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นจักรพรรดิที่ดีที่สุด 1 ใน 5 พระองค์นะในจักรวรรดิโรมัน คราวนี้ก่อนจบเนี่ยผมขอสรุป 5 บทเรียนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ บทเรียนที่ 1 เราไม่สามารถควบคุมอะไรในโลกนี้ได้เลย สิ่งเดียวที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือตัวเรา บทเรียนที่ 2 ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในจิตใจในจิตวิญญาณของคนอื่น บทเรียนที่ 3 สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ล้วนแล้วแต่มีเหตุผลมีที่ไป มีที่มาที่ไปเสมอ บทเรียนที่ 4 ครับ จิตใจของคุณสามารถเยียวยาตัวมันเองได้ และบทเรียนที่ 5 ครับ คุณคิดว่าชีวิตคุณแย่ชีวิตคุณก็จะแย่ ถ้าเกิดเราคิดว่าชีวิตเราจะดี ชีวิตเราก็จะดี มันเป็นเรื่องอะไรที่เราอนุญาตตัวให้สิ่งใดเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา โอเคนะฮะ ก่อนจบไลฟ์นี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะฮะ มีความสุข ความ ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกคนนะครับ วันนี้ผมดร.หนุ่ย Strategic Man ก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันศุกร์นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง